โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมนี่ก็สู่เกม Line Rangers นะครับผมวันนี้นะครับผม จะมาอยู่อันกันใน ไอ ดี หลักนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มนะครับผมเป็นทางด้านของ เกียร์นะครับผมไม่ใช่เกียร์สิเป็นด้านของตัวนะครับผมที่ผมอยากได้ก็มีอยู่เป็นโคนี่สล็อตนะครับผมนี่โคนี่สล็อตผมอยากได้นะ ก็ถือว่าตัวปวดเลยนะโคนี่สล็อตนะครับผมกับ เอ่อบาวนักมายากลฝึกหัดอันนี้ผมก็อยากได้นะผมเป็นธาตุแสงนะครับผมธาตุแสงมืดที่มานะผมโอเคผมจะสุ่มกันในเดือนนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมผมไม่อยากจะรอเดือนหน้า ไม่รู้ว่าเดือนหน้าเขาจะมีตัวอะไรมาโหดไหมไม่รู้ครับแต่ผม ขอโคนี่สล็อตก่อนก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมเพราะฉะนั้นเราก็กดกันเข้าไปเลยครับ กดกันเลย สุ่มมีหนึ่งร้อยตั๋วนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับวันนี้ผมรีบด้วย ได้คือได้ครับไม่ได้คือไม่ได้นะครับผม อือหือ โอ้โห ปื้อไม่ได้ อีกครั้งครับผม โอ้โห ตัวนี้อีกแล้วย่อยอย่างเดียวครับผมนะบาวพเนจร คราวนี้เราลองไม่ข้ามนะครับผม แม่ บาวพเนจร คนนี้คนนี้ อะไรเนี่ยมูลเล่าปี ดูเป็นร่างอันต้าแล้วรู้สึกแบบ โอเคนะ <laughs> แต่สุดท้ายก็เอามาใช้อะไรไม่ได้นะผม อืมเดนิส เอาอีกครั้งครับ โอ้โหโรบินฮูด อืมบาวหัวขโมย อืมมูลนักข่าว สุดให้สุดแล้วครับผมโอ้โหมูลนักข่าว โอ้โห ถามจริงโอ้มูลผีจีน บาวนักมายากลฝึกหัดมาแล้วครับทุกคน สุดยอดเลยขอแคปหน้าจอไปหนึ่งนะครับ แต่นี่เป็นอันดับสองนะที่ผมอยากได้ แต่ตัวนี้เป็นอันดับสองนะผมที่ผมอยากได้มูลนักมายากลเนี่ยนะ จริงๆอยากได้ เอ่อโคนี่สล็อตมากกว่านะครับผม ไปต่อ อีกสิบห้าตัวนี้น่าจะยากครับ โอ้ ขอเหอะขอเหอะโคนี่สล็อตอะขอเหอะนะ นะ ขอเหอะขอเหอะ มา โอ้โหสุดยอดโคนี่สล็อต โอ้โหโคตรดีใจเลยขอแค่มาจอมหนึ่งครับ อื้อหือ <laughs> ผมนี่แบบ โอ้โหหนึ่งร้อยตั๋วในการสุ่มครั้งนี้ผมถือว่าคุ้มละเดือนหน้าตัวอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเสียใจกันอีกทีนะผมแต่ที่รู้ๆคือณตอนนี้นะครับผม อื้อหืออย่างคุ้ม อย่างคุ้ม มาสองก็ได้สองเช็ดแค่ <laughs> มาสองก็ได้สองแสงมืดสองตัว <laughs> สุดจัด โอ้ สุดยอด หนึ่งร้อยตั๋วแล้วผมโคตรคุ้มสายฟรีนะครับผม โอ้ยอย่าเพิ่งทักมาสิเพื่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะผมใช่อย่าลืมกดแชร์นะครับผมถ้าชอบมากๆก็ฝากกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ